สวัสดีครับ นี่ท่านกำลังพบกับแชมป์เยาวชนจักรยาน BMX ทีมชาติไทยนะครับผม เอาหันหน้ามองตรงนะมองกันดิอันนี้เป็นตัวทีมชาตินะครับผม คนนี้นะครับสถิติโลกยังไม่มีใครสามารถล้มเขาได้นะครับ ในการแข่งจักรยานรุ่นเล็ก100เหรียญทอง2เหรียญเงินเหรียญทองแดงไม่มีครับผมเพราะว่าที่3ไม่เคยได้นะครับผม รบกวนน้องทีมชาติยกมือเยี่ยมหน่อยครับผม เยี่ยมค้างไว้เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้นี่นี่นะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะมีโอกาสเจอน้องทีมชาติ BMX จักรยานรุ่นเล็กแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าพอดีว่าน้องเขาอยู่ละแวกแถวนี้ ผมเป็นยามผมเลยเจอน้องเขาบ่อยๆนะครับ เคยถ่ายคลิปน้องเขายกหน้าให้ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับ สุดยอดนะ สุดยอดมากนะครับ <coughs> มีผู้ชมเข้ามาดูเยอะแล้วก็กดไลค์ให้ เยอะมากครับผม โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยครับน้อง นี่นะครับผม ชื่ออะไรครับ
ทิวครับ
อะไร
ทิว
ดังๆ ทิว
ทิวครับ
อ๋อ ชื่อน้องทิวนะครับผม แชมป์จักรยานยนต์ BMX แห่งประเทศไทย น้องทิว ยกมือหน่อย เฮ้ยยกมือเนี้ย เฮ้สูงๆเฮ้ โอเค ขอบคุณมากครับน้องครับ